สวัสดีครับ พบพ้อกับผมอีกแล้วครับ ชีวิตบ้านๆ สมาน ดาวคะนองครับผม มื้อนี้นะครับ มหกรรมโรงทานอยู่บ้านดาวคะนอง ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งไปชมครับ บรรยากาศมหกรรมโรงทานครับ เป็นงานแรกของปีนะครับ ของภาคอีสานนะครับ สืบสานประเพณีมหกรรมโรงทานของชาวบ้านดาวคะนองครับผม ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศกันได้เลยครับผม
เปิดบ้าน เปิงบ้านเปิงเมืองของตำบลหัวนา ซึ่งเป็นบ้านแรก สมัยยูทูบเบอร์ช่างสมานนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดทั่วโลก ให้พี่น้องได้รู้ว่าตำบลหัวนานะครับ เริ่มวัดแรกก็คือวัดดาวคะนองหมู่ที่ 9 นะครับ แต่มีการประกอบส่วนในเรื่องของการถวายงานบุญสังฆทานที่
ฝนตกรินนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ตกปล่อยๆ ฝนตกรินนะครับ แม้ฝนตกรินเราก็ไม่หวั่นนะครับ ชาวบ้านดาวคะนองแจกตลอดพี่น้อง คือมหกรรมบุญสังฆทานครับ ครับ มหกรรมโรงทานครับ อยู่ดาวคะนองครับ ขณะนี้นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนครับกำลังเริ่มทยอยทยอยเข้ามาครับผม ครับ นี่คือมหกรรมโรงทานครับ อีกหลายๆ โรงทานครับ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในงานโรงทานครับบ้านเฮา ช่องไหนครับ ช่องไหน
ไอ้กุศกรนะครับ กุศกรคุณลือชาครับ
กุศกรคุณลือชาครับ อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมช่องมันนำเลยครับเด้อ มื้อนี้นำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ครับ มาแจกพี่แจกน้องครับ กับทีมงานครับ กับเอฟซี
โรงทานจ้ะ โรงทาน
ครับ
เป็นระเบียบนะคะเด้อ อ้าว เป็นระเบียบนะจ้ะ สองแถวนะคะเด้อ ไอ้แถวกับหนูแถวพิเศษ
แจกแล้วครับ แจกแล้วครับ อ้าว เข้าแถวแล้วครับเด้อ เข้าแถวครับ เข้าแถวหน่อยครับ ครับ เริ่มแล้วครับ บรรยากาศการแจกนะครับ ในโรงทานครับ ดาวคะนองครับผม เอาเข้าแถวที่ล่ะ เข้าแถว ลัดคิว ลัดคิว ลัดคิว
ไป
ทาเอาอยู่ร้านเจ้า
โอเคโอเค ครับบรรยากาศครับ โอ้ หลากหลายครับพี่น้องมื้อนี้มาดาวคะนองครับผม ถือว่าคนหลายเป็นพิเศษครับ ขอกราบขอบพระคุณเด้อพี่น้องครับที่มาร่วมงานสังฆทานของผมชีวิตบ้านสมานดาวคะนองครับมื้อนี้เป็นบ้านผมเองครับ สวัสดีสวัสดี หลายๆนะครับ ทุกหน่วยงานนะสิ่งแจกของนะครับอยู่นี่ครับบ้านดาวคะนองครับผม นะครับอีกหนึ่งโรงทานครับจากดาวคะนองครับ มีแต่พี่น้องจากดาวคะนองเท่านั้นเด้อมาแจกของ นี่ทีมงานสายบุญครับสายบุญดาวคะนอง สวัสดีครับสายบุญดาวคะนองครับผม มื้อนี้แจกหยังครับ
มีผลไม้แล้วก็ไอติมขนมค่ะ
โอ้เยอะแยะเยอะแยะผม นี่ก็อีกทีมงานหนึ่งครับจากดาวคะนองครับ เชิญครับร้านเสี่ยเพียวรถตู้ครับแจกครับแจกเสี่ยเพียวรถตู้ครับวันนี้แจกเต็มที่ครับผมมีเบิร์ดครับแจกอยู่วัดมือพี่น้องมื้อนี้ครับ เป็นน้ำบานนะครับขณะนี้นะครับร้านเสี่ยเพียวรถตู้แจกอยู่วัดมือแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อครับมื้อนี้แจกเต็มที่ครับพี่น้องชาวบ้านดาวคะนองเฮา เชิญ ครับ แถวเขาแถวอีกครับอีกเขาแถวอีกครับแถวนี้ครับจัดแถวครับจัดแถว เขาแถวแล้วพี่น้องเด้อเป็นแถวเป็นระเบียบแล้วพี่น้องบ่มีแถวบ่มีบ่ได้แล้วพี่น้อง เอาจัดแถวอีกแล้วครับอีกร้านที่สามจัดแถวเลยเลยครับ จัดแถวเลยเลยครับ เอา เขาแถวแล้วพี่น้องสองแถว ขอสองแถวแล้วพี่น้องขอสองแถว ครับ แถวครับ ครับ เขาที่ละเขาแถว เดินเดิน ขอความร่วมมือนะพี่น้องเด้อเขาแถวครับ
ใช่ใช่จะถ่ายลูกข่อยเด้อลูกข่อยจะให้นี่ก็จะถ่ายข่อยลูกข่อยจะให้เขาแถว
เขาแถวเขาแถวแม่แดงเพิ่นก็สิมาเอาคือกันน่ะแม่แดงนี่ เข้าแถวครับเริ่มแจกแล้วครับโรงทานครับ
อย่าถ่ายรูปนะเดี๋ยวลูก
พาลูกสาวมาทำไมครับเนี่ย เอาไปเข้าแถวพี่เข้าแถว ครับนี่บรรยากาศนะครับในโรงทานครับเริ่มแจกแล้วพี่น้อง โอ้ยหลายหลายพี่น้องคน
กินไอติมเย็นแถว
ครับโรงทานนะครับ แต่ละจุดแต่ละหมองเริ่มแจกแล้วพี่น้องเลยแจกแล้วพี่น้องแจกไปแล้วพี่น้องหลายหลายพี่น้อง ครับบรรยากาศการแจกครับ เข้าแถวแล้วพี่น้อง เข้าแถว ขอความร่วมมือแล้วพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไล่แล้วบ่ ไล่แล้วบ่เจ้า อะไรตรง อ๋อ ครับ มื้อนี้อยู่ดาวคะนองครับ หลายหลายพี่น้อง FC แต่ละหมู่บ้านครับ เป็นงานแรกของปีครับ คันหิวน้ำก็มาทางพี้แล้วพี่น้อง น้ำเด้อ ครับ การแจกครับ จะ พี่น้องครับ มื้อนี้ฝนตก ฝนตกริน พี่น้องก็มาหลายคือเก่าพี่น้อง บ้านดาวคะนองเฮาครับ จัดก่อนหมู่แต่หัวปีเด้อ ถ้าฝนตกรินก็บ่อยู่พี่น้อง แม่น หลายๆ หมู่บ้านครับ มาร่วมเฮ็ดเป็นบุญสังฆทานนำกันมื้อนี้
อย่าถ่ายรูปนะว่าลูกชายจะด่านั่นเนี่ย ของหลาน ของหลาน
ลูกชายจะลานะ
หลานสองคนค่ะ
เออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะคุณแม่มือ
บ่ต้องหุ้มเพิ่นว่าพี่น้อง บ่ต้องหุ้ม ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ออกไปข้างนอกบ่ได้พี่น้อง ฝนตกคนก็หลายคือเก่าพี่น้อง
ฝนตกแฮงๆ ยังคนหลาย
ครับผม ฝนตกเป็นไรเจ๊ โอ้
พี่สร้างน้ำไปคือหลายเนี่ย
ได้ก็
น้ำคือหลายเนี่ย
เบิดแล้วยัง
ยินดีต้อนรับท่านพงศักดิ์แดง
ขอเป็นแถวสองแถว
อดีตนายกเทศมนตรีตำบลหัวนา
จะได้แจก
นะครับมาแสดงที่เดียวกัน
ยังหลายพี่น้องของเสี่ยเพียวรถตู้เบิดบ่เป็นพี่น้องมื้อนี้ สิแจกอยู่วัดมือเพิ่นว่ามื้อนี้คันพี่น้องบ่เมื่อก็บ่เซาแจกเพิ่นว่า ครับ ร้านเสี่ยเพียวรถตู้ครับแจกเบิดมือเบิดเบ้นเพิ่นว่า อ๋อ นายหยังเจ้า เข้าแถว เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย พี่น้องเพิ่นแจกอยู่วัดมือนะพี่น้อง หมูหวานนะแม่หมูหวานโอ้หมูหวานมารับของแจก ฝนตกลิ้นพี่น้องออกนอกบ่ได้เลย โอ้
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ